สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปบินเครื่องบินเทรนเนอร์ปีกบนนะครับลำนี้เป็นลำโฟมปีกเมตร20ครับลำตัวยาว 80 เซนติเมตรครับลำนี้ใช้มอเตอร์เบอร์ 2212 นะครับ 1,400 kV แบตเตอรี่ 3 เซลล์นะครับ ใบพัด 8 นิ้วครับ ลำนี้ใช้ Airfoil Clark Y นะครับ ก็บินชิวๆเพลินๆครับ เดี๋ยวไปลองชมกันครับ ลำนี้ก็ใช้พุ่งเอานะครับ เพราะว่าไม่มีล้อครับ ปกติคือจะบินอยู่หน้าบ้านครับ ลงกับพื้นหญ้าอะไรประมาณนี้นะครับ บินช้าๆให้ดูครับ บินช้าเนี่ย บินช้าได้ประมาณสักเร่ง stick แค่ 30% เบาๆ มันก็เกาะอากาศอยู่แล้วครับ บินเพลินๆครับลำนี้ครับ ก็แค่พยายามเลี้ยง stick ให้มันเกาะอากาศแค่นั้นเองครับ เร่งไม่ต้องเยอะนะครับ 20-30% คือที่มันดูเหมือนจะเร็วมันไม่ใช่เพราะอะไรนะครับ มันเป็นเพราะ Airfoil ครับ Airfoil ตัวนี้เป็น Clark Y นะครับ คือเร็วได้ช้าได้ครับ เดี๋ยวลองเร่ง speed ดูนะครับ เป็นไงครับ มอเตอร์ 1,400 kV เบอร์ 2212 เองนะครับ Airfoil Clark Y เคยบอกไปแล้วนะครับว่าบินดีบินเร็วครับสำหรับมือใหม่เหมาะครับ แต่ข้อเสียของ Airfoil Clark Y คือบินตีลังกาหงายท้องไม่ work ครับผมบอกเลยนะครับ ยิ่งถ้าใช้ Airfoil Clark Y กับปีก V นะครับ ผมว่าไม่ work นะครับ ส่วนมากผมจะใช้ปีกตรงสำหรับ Clark Y ครับผมรู้สึกว่าปีกตรงเนี่ยมันตอบสนองเราได้ดีนะครับ แต่ถ้าเป็นมือใหม่ก็ขอเน้นให้เป็นปีก V ครับ ดีที่สุดนะครับ ก็ลองเลือกดูครับ เลือกตามสไตล์ที่ตัวเองชอบนะครับ ถ้าเลือกตรงตามสไตล์ของตัวเองเนี่ย เวลาบินแล้วมันจะมีความสุขนะครับ ส่วน Airfoil นะครับ ถ้าอยากได้เนี่ยก็หาตามอินเทอร์เน็ตได้เลยนะครับ แนะนำให้หาจากเน็ตแล้วปริ้นเอานะครับ อย่าพยายามออกแบบเองนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่ได้ผลที่ดีนะครับเวลาเราบินมาเบาๆนะครับ แล้วเราอยากจะอัดร้อยเนี่ย อัดได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวเสียอาการครับ เดี๋ยวดูครับ ก็จะเห็นว่ามันพุ่งไปเลยนะครับ โดยที่ไม่เสียอาการนะครับ วิธีการวางมอเตอร์นะครับ ก็ให้ก้มมอเตอร์ลงหน่อยนะครับ จากเส้น chord line แล้วก็เอียงขวานิดนึงครับ เพื่อที่จะแก้แรงบิดของใบพัดนะครับ พยายามดูจังหวะที่มันเสียอาการไว้นะครับ จะเป็นประมาณนี้ครับ แต่ผมแนะนำนะ Airfoil ที่ดีๆเลยอะ NACA 0012 ครับ ตัวนั้นดีจริงครับ ไม่เสียอาการครับผม วันนี้ที่ตั้งใจมาทำคลิปก็ไม่ใช่เพราะอะไรนะครับ ก็อยากจะให้เห็นคุณสมบัติของ Airfoil นะครับ ว่าถ้าเลือก Airfoil ได้ตรงตามที่เราต้องการเนี่ย มันจะบินยังไงนะครับ วันนี้ก็ลองกับมอเตอร์ไซส์เล็กเลยนะครับ 2212 1400 kV ครับ ถ้าใครยังไม่เห็นการเสียอาการของ Airfoil Clark Y นะครับ เดี๋ยวคอยดูครับ เห็นไหมครับ เห็นหรือยังครับว่า Airfoil มีผลกับการบินยังไงนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว NACA เบอร์ 0012 นะครับ ไม่มีแบบนี้แน่นอนบอกเลยนะครับ พยายามสังเกตอาการของ Clark Y ไว้นะครับ เดี๋ยวมาดูจังหวะการดับเครื่องปล่อยร่อนกันบ้างนะครับ เวลาปล่อยร่อนอาการก็จะประมาณนี้นะครับ ลำนี้บินลงง่ายนะครับ ไม่ต้องเติมมอเตอร์ก็ปล่อยร่อนลงได้สบายครับผม ตรงนี้แหละครับ ข้อดีของ Airfoil Clark Y นะครับ นี่ครับ ปล่อยให้มันไหลมาเองเลยนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการบินเครื่องบินเทรนเนอร์ Airfoil Clark Y นะครับ วันนี้ก็อย่างที่บอกครับใช้มอเตอร์ 1,400 kV เบอร์ 2212 นะครับ ยังไงชอบ Airfoil แบบไหนอยากเล่นแบบไหนก็ลองไปเลือกดูนะครับ เอาที่ตัวเองถนัด เอาที่ตัวเองชอบนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ที่เข้ามาชมคลิปผมนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไว้เป็นกำลังใจให้กันนะครับ วันนี้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ